ขยะในถังที่ตั้งริมทาง เด็กหญิงปรางกำลังคุยเคียเป็นประจำหน้าบ้านผัวเมีย
ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ขอเชิญท่านผู้ใจบุญ นำเสื้อผ้าเก่าสภาพดีที่ไม่ได้ใช้แล้ว ชุดนักเรียน เข็มขัด รองเท้านักเรียน มาร่วมบริจาคให้กับเด็กนักเรียนและผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารในชนบท สนใจติดต่อบริจาคได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด
จะรีบเอาไป
สันโต สัตตหิเตระตา คนดีชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น
ไม่มีลูกตา จะให้ลุงมาช่วยเสริมเติมแต่ง ขยะในทาง ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาด วาดต่อเติมเพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่วตามซอกซอยของเมืองมัวมัว มือน้อยๆค่อยๆคุยขี่